เครื่องเล่นตัวใหม่จากค่าย AYN นะครับผมนะครับ เรามาเปิดกล่องกันดีกว่า ใช้งานได้ทันทีทุกอย่างนะครับ เยี่ยมไปเลย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง RetroPlayer นะครับ ยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งนะครับ ห่างหายไปนานเลยขอโทษนะครับ วันนี้เราจะทำการ unbox นะครับ เครื่องเล่นตัวใหม่จากค่าย AYN นะครับผม นี่คือ Odin นะครับ เครื่อง Odin Odin 2 Odin ที่ 2 นะครับ ที่เขาทำออกมา เครื่องนี้ผมก็เพิ่งจะได้มาในครอบครองนะครับ ในมือสั่งไปเมื่อมา 2 เดือนที่แล้วนะครับ แล้วก็ส่งมาให้นะครับ ของผมเลือกส่งเป็นระบบ4PX หรืออันนี้นะครับ ซึ่งโชคดีหน่อยคือไม่โดนค่าภาษีนำเข้านะครับ ก็เลยสบายไป อย่างที่เห็นนะครับ อันนี้คือรุ่น Pro นะครับผม รุ่น Pro RAM 12 นะฮะ หน่วยความจำ 256 กิกะไบต์นะครับผม นั่นคือรุ่น Pro นะครับ แล้วก็มีรุ่น Base นะครับ รุ่นพื้นฐานเนี่ย ก็จะมาใน RAM 8 แล้วก็ 128 กิกะไบต์นะครับ ส่วนรุ่น Max ก็ 16 กิกะไบต์ RAM นะครับ แล้วก็ 512 กิกะไบต์นะครับ พื้นที่จะเก็บ คือที่ผมเลือกเป็นตัว Pro เนี่ย ผมว่ามันคุ้มอยู่แล้วนะครับ มันครอบคลุมทั้งหมดได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปดูตัว Max ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครงบถึงก็ไป Max ก็ได้ครับ ทีเดียวจบไปเลยนะฮะ สีที่เลือกใช้ที่เลือกมาครั้งนี้คือ Clear Blue นะครับ สีฟ้าใส ปกติผมจะเลือกเป็นตัว Cold Gray นะครับ เพราะว่าเพื่อจะได้เหมือนเป็นแนวเรโทรนะครับทำคอนเซปต์แต่ทีนี้คือตู้ผมชักเริ่มเต็มกับสีเทานะครับ มันเริ่มจืดจาง อยากจะเห็นสีอื่นๆบ้างนะครับ แล้วก็คิดว่าตัวนี้น่าจะสวยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวันนี้เราจะมา unbox นะครับ เปิดกล่องแล้วก็มาเทียบให้ดูว่าโอดิน1กับ Odin 2แตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ สเปค AYN 2 นะครับ ก็จะประมาณว่า CPU นะครับ CPU ของ Snapdragon นะครับ 8 Gen 2 นะครับ ซึ่งจะเป็นชิปที่อยู่ในโทรศัพท์เรือธงใหญ่ๆเลยอย่างเช่น Samsung Galaxy S23 Pro เลย Ultra นะครับ S23 Ultra นะครับ หรือว่าจะเป็น Red Magic 8S Pro นะครับ ก็คือเป็น CPU ที่ใหญ่นะครับ และแรงมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเล่นเกมเนี่ยบอกได้เลยว่าหายห่วงเลยสบายๆเลยนะครับ CPU เนี่ยจะมีทั้งหมด 8 core นะครับ 8 หัว แรงสูงสุดอยู่ที่ 3.2 GHz นะครับ แล้วก็หัวอื่นก็จะอยู่ที่ประมาณ 2.8 และ 2.0 นะครับผม ส่วน GPU นะครับ GPU จะเป็นของ Adreno นะครับ 740 RAM ก็คือมี 8 12 แล้วก็ 16 แล้วแต่รุ่นไปนะครับ ส่วน สเปค Storage นะครับ ก็คือพื้นที่จะเก็บเนี่ย ก็จะมี 128 256 แล้วก็ 512 นะครับ สกรีนนะครับ หน้าจอเนี่ยยังเป็น IPS อยู่นะครับ ยังไม่ใช่ OLED นะครับ น่าเสียดายตรงนี้นิดนึงนะฮะ อยู่ที่ความคมชัด 180p นะครับ Touch Screen Full Touch Screen เลยนะครับผม แล้วก็มี HDMI out port นะครับ Wi-Fi 7 นะครับ แล้วก็ Bluetooth 5.3 นะครับผม ระบบปฏิบัติการเนี่ยจะมาใน Android 13 นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยมาครั้งนี้ใหญ่มากๆเลยนะครับ 8,000 มิลลิแอมป์นะครับผม 8,000 เลย แล้วก็มีระบบชาร์จเนี่ยครับ เป็นระบบ Quick Charge นะครับ ชาร์จไวที่ระบบ Quick Charge 5.0 นะครับผม อยู่ที่ 65 วัตต์นะครับ ชาร์จไวมากๆนะครับ น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ 420 กรัมนะครับผม โอเคครับ สเปคผ่านไปนะครับ เรามาเปิดกล่องกันดีกว่า มาดูแพคเกจจิ้งก่อน สวยงามนะครับ ทำออกมาสวยงามดีรอบนี้นะครับ พรีเมียมดี โอเค เปิดกล่องขึ้นมา ก็จะมีแบบนี้ให้เห็นนะครับ โลโก้ AYN เป็นแผ่นบางๆนะครับ ประมาณว่าคู่มือนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อย่างที่ผมบอกนะครับ สเปคดีมากเลยนะครับ ครั้งนี้ การกระแทกนะครับ การปุ่ม เป็นแผ่นโฟมนะครับ หนา มีตัวเครื่องนะครับ นี่ เดี๋ยวค่อยดูนะครับไว้ของงานเอาไว้ค่อยดูที่หลัง แล้วก็มาดูภายในว่ามีอะไรอีกนะครับ อันนี้เป็นสายชาร์จนะครับ Data Cable สายชาร์จ คุณภาพดีครับ สายหนา น่าจะเป็น Fast Charge นี่แหละครับ นะชาร์จเร็ว เดี๋ยวค่อยเช็คอีกรอบหนึ่ง แล้วก็กล่องนะครับ ข้างในกล่อง ข้างล่างมีอะไรหรือเปล่า ไม่มีนะครับ หมดแล้ว มีแค่นี้ โอเค โอเคครับ เรามาดูตัวเครื่องกัน อย่างที่ผมบอกนะครับ ครั้งนี้ผมเลือกเป็น Clear Blue นะครับ สีฟ้าใส สวยนะครับ สวยมาก สวยงามเลย โอ้ เสียดายนะครับ เขาไม่มีอันนี้มาให้ Screen Protector นะครับ เดี๋ยวต้องหาสั่งซื้อเอาแยกเอานะครับ ปุ่มเครื่องนะครับ มีการแก้ไขแล้วนะครับ จากรุ่นที่แล้วรู้สึกว่าจะมีปัญหานะครับ รุ่นนี้ดีขึ้นเยอะนะครับ คิดว่าไม่น่าจะต้องมีการสั่งแยกแล้วก็มาถอดเปลี่ยนกันเอาเองนะครับ trigger เด้งสู้มือนะครับ อนาล็อกรู้สึกว่าจะเป็นระบบ Hall Sensor นะครับ กัน drift เอง ใช้งานไปนานๆ แล้วมันเครื่องมันจะ drift ไปเองนะครับ นี่ อันนี้ใช้งานได้ดีครับ ไป DXY โอเคเลย นะครับ Home แล้วก็ Back นะครับ มาดูตัวนอกเครื่องข้างบนนะครับ จะมีช่องระบายอากาศนะครับ Mini HDMI port นะฮะ นี่ปุ่ม power สแกนนิ้วมือได้ด้วยนะครับ แต่คิดว่าน่าจะใช่นะ เดี๋ยวผมต้องดูอีกทีนึงไม่มั่นใจ แต่คิดว่าน่าจะเป็นระบบสแกนนิ้วมือ นะครับปุ่มลดเพิ่มเสียง ข้างๆไม่มีอะไรนะครับ เป็น LED strip นะครับ เป็นไฟ ส่วนข้างล่าง ก็มีช่อง audio jack นะครับ แล้วก็ช่องสายชาร์จ USB Type C นะครับ ข้างหลังก็จะมี M button นะครับ นี่ AYN แล้วก็มีช่องดูดอากาศเข้านะครับ โดยรวมถือว่า ถนัดมือครับ ถนัดมือดี เดี๋ยวเราจะไปดูข้างนอกตัวเครื่องนะครับ ระหว่าง Odin 1 กับ Odin 2 เนี่ย มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับอ๋อนี่ตรงนี้มีช่อง ใส่การ์ดด้วย เมื่อกี้ผมลืมบอกไป เครื่องสีดำนี้เนี่ยคือ Odin 1 นะครับผม อันนี้ตัวใหม่ นะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับ สังเกตได้แรก ๆ เลยก็คือ ปุ่มนะครับ มีการปรับเปลี่ยนนะฮะ โอดินหนึ่งเนี่ยปุ่ม select start จะมีให้เห็นเลยนะครับ แต่ โอดิน2ไม่มีนะครับ จะเป็นปุ่ม home กับปุ่มกลับ back นะครับ ส่วน select start น่าจะเปลี่ยนมาเป็นตรงนี้แทนข้างบนนะครับ ลำโพง ของ ตัวแรกจะอยู่ข้างล่างนะครับ ส่วน ตัวใหม่จะอยู่ด้านบน นะครับ ด้านบนจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควรนะครับ จากปุ่มเปิดปิดธรรมดาจะเป็นปุ่มแบบใหม่ นะครับ แล้วก็ช่อง TF card จะสลับ นะครับ ช่อง TF card เนี่ย ช่อง SD card เนี่ยจะสลับ กันอยู่กับตัว HD ใหม่นะครับ trigger ใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะครับ ปุ่มพวกนี้ นะครับ R1 R2 R1 L2 นี่คือใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะฮะ จับ ง่ายขึ้น ตัวเครื่องมีความหนา นะครับ มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่ที่เห็นได้ชัดมากที่สุดก็คือตรงกริปมือเนี่ยครับ นะครับ หนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย นี่ เดี๋ยวผมลองวัดดูแล้วกัน ปุ่ม A B X Y นะครับ ของ ตัวแรกจะอยู่ที่ประมาณ 7.6 มิลลิเมตร นะครับ ส่วนตัวใหม่จะอยู่ที่ 7.3 7.4 เล็กลงมานิดหนึ่งเล็กลงมานิดหนึ่งนะครับ ตัวเครื่อง ความหนา อยู่ที่ ประมาณ 17.5 นะครับ 17.5 17.6 มิลลิเมตรนะครับ เกือบ 2 เซน ตัวเก่า บางกว่านะครับ อยู่ที่ 16 15.5 16 นะครับ ด้านข้างตัวใหม่นะครับ ตรงที่หนาที่สุด ตรงนี้ จะเป็นตรงนี้ อยู่ที่ประมาณ 30.1 นะครับ เอ้ย 31 นะครับ อยู่ที่ 31 ส่วนตัวเก่า อยู่ที่ 23.7 นะ สิ่งที่หายไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ โลโก้โอดินไม่มีแล้วครับ ตัวเก่ามีโลโก้อยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้ไม่มีเลย นะครับ ข้างหลังไม่มีคำสแกนสกรีนคำว่า AYN หรือตัว โลโก้ของเขานะครับ ส่วนตัวใหม่ จะมี แค่ตรงนี้ AYN นะครับ แบรนด์ โอเคครับ เดี๋ยวจะมาลองเปิดเครื่องตัวใหม่ดูนะครับว่า เปิดครั้งแรกเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ ขึ้นมาก็มีโลโก้ AYN นี่ โอเค แล้วก็ให้เราตั้งค่านะครับ next touch screen ใช้งานได้เลยนะครับ เลือกภาษานะครับ Standard ผมเลือกเป็นภาษาอังกฤษ ต่อไปก็เป็นตั้งค่าอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็เปิด Open ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เปิด Wi-Fi รอนะครับ หา โอเค เดี๋ยวผมต่อเข้าเน็ตแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ ต่อเน็ตเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็เลือก time zone นะครับ next ไปเลยนะครับ อันนี้เราจะมีให้เขาจะให้เลือกว่าเราจะใช้รูปเป็นรูปแบบไหนนะครับ Odin Launcher หรือ เป็น Standard อย่างนี้ครับ เลือกเป็น Odin ดีกว่า next Navigation bar เป็นแบบ 3 ปุ่ม เป็นแบบสไลด์ขึ้นนะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ โอเค config complete นะครับ start อ่ะ นี่ครับ หน้าตาครั้งแรกที่เข้าเครื่องนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีนี่มานะครับ มี Play Store ให้เราเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะดาวน์โหลดแอปอะไรก็ได้นะครับ แค่เราเข้าไปแล้วก็ไป sign in นะครับ กับ Google Account ของเราแค่นั้นเองนะครับ เราก็ใช้งานได้ นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมปิดเครื่องแล้วลองเปิดเครื่องใหม่ดูว่ามันจะเร็วขนาดไหน นะครับ เพราะเมื่อกี้เราตั้งค่าไปใช่ไหมพอเราตั้งค่าเนี่ยมันก็จะช้า แต่ทีนี้ โหจะสั่นแรงมากเลยครับ ปิดเครื่องเร็วมากอะ ดับแล้ว โอเค เปิดเครื่องนะครับ เข้าแล้วนะครับ ไวมาก ไม่ถึง 10 วิประมาณนะครับ ไม่เกิน 15 วิแน่นอน ตั้งค่า เลือก wallpaper ได้เหมือนโทรศัพท์มือถือดีๆ นี่เองนะครับผม Screen Lock นะครับ Fingerprint มีจริงๆด้วยนะครับ เลือกเป็น Pattern ก่อน ตั้ง Pattern เสร็จนะครับ ก็คือลากนิ้วมือเนี่ย โอ้แจ้งเตือนทันทีนะครับว่ามี System Update แล้ว นี่ เดี๋ยวเราอัปเดตกันเลยแล้วกัน มี Fingerprint จริงๆด้วยนะครับผม นี่ด้านบนจริงๆนะครับ ตัวนี้เป็น Fingerprint นะครับ ตรวจลายนิ้วมือจริงๆนะครับ เสร็จ โอเค เดี๋ยวเราลองกันดูว่า ใช้งานได้เลยนะครับ เห็นไหม สมมติเราจับเครื่องมาปุ๊บ เราก็กด ครับ แค่เอานิ้วแตะครับ จบเลย โอเค เข้าไปดูอัปเดตนะครับ เพราะเมื่อกี้มันมีแจ้งเตือนใช่ป่ะ เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ เช็ค for update นี่ ไม่มี System Update New Update นะครับ กดไป โอเค เราก็เลือก AYN เช็คอัปเดตนะครับ ตอนนี้เป็น 163 นะครับ อัปเดตจะเป็น 184 ครับผม อัปเดตเลย อย่ารีรอนะครับ จะบอกว่าอัปเดตนานมากเลยนะครับ ปล่อยให้มันอัปเดตไปนะครับ อย่าไปยุ่งอะไรกับมันนะ โอเคครับ ผ่านไปเกือบประมาณเกือบ10 นาทีได้ คิดว่านะครับ ไม่ได้ดูเวลา แต่นานนะครับ พอมันทำการอัปเดตเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะบังคับให้เรานะครับ restart เครื่องใหม่นะครับ แล้วก็กด restart ไปนะครับใช้งานได้ทันทีทุกอย่างนะครับ เยี่ยมไปเลย ครับ หลังจากล็อกอิน Play Store แล้วนะครับ ก็เข้าไปดาวน์โหลดแอปได้เลยนะครับ ตามที่ต้องการนะครับ หรือจะเป็นเกมก็แล้วแต่นะฮะ คลิปนี้ยังไม่ทำนะครับผม คลิปนี้ยังไม่ทำนะครับ ก็แค่มาเป็น unbox แล้วก็เปิดเครื่องทดสอบอันเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้นะครับราคาของเครื่องเนี่ย เขายังไม่คิดเต็มราคานะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนสมาชิกคนไหนหรือใครสนใจนะครับ อยากจะไปซื้อนะ เข้าไปซื้อได้ที่หน้าเว็บ AYN โดยตรงเลยนะครับ ไม่ต้องไปดูที่ Indigo แล้วนะครับ Indiegogo ตอนนี้แคมเปญเขาปิดแล้วนะครับ ซึ่งไปซื้อที่หน้าเว็บโดยตรงเลยผมว่าน่าจะดีกว่านะครับ ส่วนราคาก็จะขึ้นไว้ให้ดูนะครับว่าประมาณเท่าไหร่บ้างนะครับผม ส่วนคลิปนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรแล้วครับ คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้านะครับ ผมจะมาเทียบเครื่องอื่นๆให้ดูว่าระหว่าง AYN Odin 1 Odin 2 นะครับ มันจะแตกต่างกันอย่างไรบ้างในเรื่องของ performance นะครับ การใช้งาน แล้วก็รวมไปถึง handheld ตัวอื่นๆด้วยอย่างจำพวกRetro Pocket 3 Plus นะครับ หรือจะเป็น Anbernic นะครับ RG 450M นะครับ ตัวนี้ก็ด้วยนะครับ อันนั้นผมก็มีนะครับ แต่ยังไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะครับ นานแล้ว เดี๋ยววันนั้นผมจะทำ unbox แล้วก็แกะกล่องแล้วพวกนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับ ตัวนั้นก็น่าสนใจนะสำหรับคนที่แบบว่างบไม่มาก เป็นอีกตัวที่น่าแนะนำให้ใช้นะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ผมนายเต็งหนึ่งนะครับ จากช่อง RetroPlayer นะครับ เล่นไม่เลิก สวัสดีครับ